ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ อ้าว เฮ้ย โอ้ ค้างเลย ก็ขออภัยนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการใช้ bot ของเกม Dragon City นะฮะ เป็นเกมใน Facebook นะครับ ก็ bot ตัวนี้ก็มีหน้าที่เก็บตังค์ให้เรานะครับ ก็ดูนะฮะว่ามันจะเก็บได้จริงหรือเปล่า ก็ ตังค์ตอนนี้ผมมี 54,000 นะครับ ก็บางคนก็อาจจะสงสัยว่า ผมเข้าใน Internet Explorer ทำไมไม่ใช้เบราว์เซอร์อื่น ทำไมไม่ใช้ Google Chrome ทำไมไม่ใช้ Firefox เพราะว่า bot ตัวนี้มันรองรับเฉพาะ IE ธรรมดาเท่านั้นนะครับ ก็เข้าใน IE เสร็จก็ ปิดไปเลยนะครับ ปิด นะ แล้วก็ มาที่ตรงนี้เลยครับ มาติดตั้ง bot ของเรา ก็ โหลดมามันก็จะเป็น ไฟล์แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิ้งดาวโหลดไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็ติดตั้งไปเบยนะฮะ ถ้ายังไงก็ขอขอบคุณโปรแกรมดีๆจาก กลุ่ม Zone IT นะครับ มาแล้วก็กด next ไปเรื่อยๆนะ ไอ้ตรงนี้ก็คือว่าจะให้มันสร้างไอคอนบนหน้าจอของเราหรือเปล่า ถ้าไม่ต้องการก็ เอาเครื่องหมายออกนะ แต่ผมจะให้มันขึ้นบนหน้าจอ ผมก็ next แล้วก็ install ไปเบยนะครับ ก็ตรงนี้ก็รอกันสักครู่หนึ่งนะครับ นะ <coughs> ก็ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า bot ตัวนี้มัน ไม่ได้ แฮกตังแฮกผลไม้ได้นะครับ แฮกเกมแฮกอะไรไม่ได้นะครับ มันไว้เก็บตังกับ ปลูกผักเก็บผักให้เราเก็บผลไม้ให้เราเฉยๆนะครับ ก็เสร็จแล้วก็ finish ไปเลยนะฮะ ก็รอเดี๋ยว มันก็โปรแกรมมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ หน้าตาโปรแกรมมันก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะขั้นแรกก็ไปที่ Setting เลยนะครับ ก็ให้เปลี่ยนตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนตรงยุโรปให้เป็นเอเชียนะครับ เอเชียแบงคอกอยู่ไหนวะ นี่นะฮะ ก็ เครื่องหมายถูกตรงนี้บางท่านมันอาจจะติ๊กอยู่นะครับ ก็ให้เอาออกเลยนะครับ ตรง Use Proxy นี่นะฮะ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ต้องมาแก้คือ 600 ตรงนี้นะครับ Bot Restart Interval แล้วก็ เปลี่ยนเป็น 1 นะครับ ให้ bot มันทำงานตลอดเวลานะครับ แล้วก็ Save Setting ไปเบยนะฮะ แล้วก็ Refresh สักทีหนึ่งนะ กดตรงนี้ ก็ ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็ไปที่ Main นะครับ แล้วก็กด Start ไปเบยนะฮะ แล้วก็รอโปรแกรมมันรันไปนะครับ นะมันก็จะเด้งขึ้นมา แบบนี้นะฮะ ตอนนี้เราไม่ต้องไปคลิกอะไรครับ รออย่างเดียวนะครับ ก็ถ้ายังไงใครสงสัยอะไรก็ แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ นะถ้าผมรู้ผมก็จะ มาตอบให้นะครับ นะ ก็ รอ แล้วก็รอ ซึ่ง bot ตัวนี้ผมก็ว่า มันก็ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ มาแนะนำให้ใช้กันนะครับ เผื่อบางท่านขี้เกียจกด เก็บตังค์แบบนี้นะครับ ผมก็มาแนะนำส่วนนี้เลยนะครับ ตรงแถบ City นะครับ ก็ ช่องแรกนี่คือ Harvest Food Farm ก็คือ เก็บอาหารนะครับที่เราปลูกไว้ อันที่สองก็คือ ปลูกพืชปลูกอะไรนะครับ แต่มันจะปลูกให้แค่ 30 วิ แล้วมันก็จะเก็บให้ของมันไป นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปใช้มันก็ได้ มันก็ ไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่หรอกนะครับ เอามาดูที่ช่องที่ 3 Collect Gold from Habit นะฮะ ก็ ติ๊กมันไปนะครับ ให้มันเก็บตังค์ นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แถบอื่นก็ ไม่ต้องไปสนใจมัน นะฮะ นี่ครับ โปรแกรมมันก็จะรัน มันก็จะขึ้นอะไรก็ไม่รู้ นักหนาเลยเนี่ย นะครับ มันก็คือว่ามันก็จะบอกว่ามันทำอะไรไปมั่ง นะ ก็มัน bot has the bot is working เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ bot อันนี้ยังเป็น เวอร์ชัน beta อยู่นะฮะ เป็นตัวทดลองอยู่ นะครับ มันยังไม่สามารถเลือกว่าให้มัน ปลูกกี่ชั่วโมงปลูกอะไรได้ นะครับ นี่ฮะ ก็ ตอนแรกเลยนะฮะ มันก็จะขึ้นว่า ผมมีตังค์เท่าไหร่ โก 54,000 เฮ้ย เด้งไปไหนวะ นะฮะ ก็ 54,000 นะครับ ก็ตรงตาม ในเว็บเป๊ะนะฮะ แล้วก็มาดูพอหลังจากที่มันเก็บแล้ว ผมก็ มีอยู่ที่ 183,000 ตรงนี้นะครับ ตรงโกนี่นะฮะ นะครับ ก็ มันก็จะเก็บของมันไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย แต่ผมก็ตังผมก็ขึ้นเรื่อยๆ ก็ถ้าอยากให้มันหยุดพอแล้วก็กด stop bot แล้วก็ switch off bot ตรงนี้นะครับ ถ้ากดไวๆนิดนึงนะครับ ไม่งั้น bot มันก็จะรันต่อเพราะว่าตั้งไว้ที่ 1 วิ นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ไปดูกันว่า ตังผมมัน ขึ้นจริงหรือเปล่า หรือโปรแกรมมันแค่เฟกไว้เฉยๆนะครับ ก็ถ้าไม่ใช้มันแล้วก็กากบาทปิดไปได้เลยนะครับ ก็ดูนะ ในโปรแกรมมันขึ้นว่าตังผมมี 184,221 นะ ว่าจะตรงกันหรือเปล่า ก็ไปดูกันนะครับ ส่วนนี้ไม่ใช้ก็ ปิดมันไปเลยนะครับ เข้ามาดูก็ใช้เบราว์เซอร์อื่นก็ได้นะครับ อ๋อ ทำไมมันไม่ขึ้น อ๋อ มาแล้ว ก็ยังไงก็ขออภัยนะฮะ เพราะว่า คอมผมช้านิดหนึ่ง ช้ามาก นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็เข้าไปดูเบย ว่ามันจะขึ้นกันหรือเปล่า เฮ้ย อะไรวะ Facebook มันเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วมาแล้ว เพิ่งออกมาเมื่อกี้มึงเปลี่ยนแล้วอะไรเนี่ย โอ้ตายละ ผมสงสัยเรื่องหนึ่งนะฮะ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้ว ทราบวิธีแก้หรือวิธีอะไรก็บอกผมนิดนึงนะครับ ว่าทำไมการแจ้งเตือนผมมัน ทะลึ่งมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าใครรู้วิธีแก้ก็ โพสต์บอกผม ไว้ด้วยนะครับ นะอยู่ดีมันก็ย้ายมา ผมงงชิบหายเลย แล้วก็เข้าเรื่องกันดีกว่า ไปดูว่าตังมัน 100,000 ตามใน bot หรือเปล่านะครับ อ้าว ชิบหายไม่พร้อมใช้งาน มึงให้กูดูกันนะ มึงก็ค่อยหลุดตอนไหนก็หลุด มึงอย่าเพิ่งมาหลุดตอนนี้ ก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับ พอดีคอมผมมันไม่ค่อยจะดี นะครับ Windows โปรแกรมก็ไม่เคยได้อัพเลย ยังใช้ Windows XP อยู่เลย เขาเปลี่ยนเป็น 7 กัน ทั้งโลกทั้งจักรวาลละ ผมใช้ XP อยู่เลย <coughs> รอกันนิดนึงนะครับ นะ จะมาแล้ว จะมาแล้ว โอ้ น่ามาแล้ว นะครับ ก็ลองมาดูกัน นะฮะ เยี่ยมไปเบยอ่ะ ก็ตามผมก็ มี 184,221 ตามใน bot เป๊ะนะครับ ก็ลองโหลดไปใช้กันดูนะครับ นะมัน ผมว่าใช้เพราะว่าผม ขี้เกียจมากดทีละอันสองอัน เพราะคอมผมมัน ไม่ค่อยจะดีนะฮะไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้าน นะ ก็ถ้าใครปลูกพืชไว้เสร็จเรียบร้อยมันก็จะเก็บให้คุณเลยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ แค่นี้ละครับก็ ขอบคุณมากนะฮะที่รับชม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ